ความร่าเริงบันเทิงใจอยู่ในธรรม ใช่ว่ารำหรือว่าร้องเต้นฟ้อนร่าย หากแต่นิ่งรู้แจ้งจริงมุ่งทิ้งกาย รักษาไว้ญาณผู้รู้คู่เคียงฌาน สีเขียวนั้นเนื่องในทุกข์ป่ารกชัฏ ใครกำจัดถางได้หมดไม้ยังอยู่ ปริศนาหาทางตอบมอบคืนครู อันผู้รู้อยู่ในเราหรือเปล่าเอ่ย ความคุ้นเคยสี่ราศีสี่สัจจะ แม่ธรรมะปีตกสิณเหลืองสุขใส กายวาจามโนปราชญ์ชาติสิ้นไป คือที่หมายทุกข์หายหดหมดปัญญา ย้อนกลับมาดูธรรมะปัจจุบัน เกิดขึ้นพลันครั้นตั้งอยู่สู่ความดับ เลือดโลหิตเห็นสีแดงแจ่มแจ้งชัด มรรคผลปราดเลือดเนื้อแห้งพบจบกัน ท้ายสุดฉันนั้นร่าเริงด้วยเหตุใด ทรงมอบให้พระสัทธรรมไร้หม่นหมอง ทรงรู้แจ้งสมาทานอาจหาญครอง แสนผุดผ่องทองขาวแท้แน่ในธรรม